ต่อไปจะเป็นวิธีการปรับทิศทางหรือว่าจัดมุมให้กับภาพนะครับ ให้เราใช้เมาส์คลิกบริเวณภาพที่เราต้องการนะครับ สังเกตว่านะครับก็จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมบริเวณ ขอบของภาพนะครับ แล้วก็จะมี บริเวณปุ่มที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ให้เราใช้เมาส์ไปคลิกนะครับ สังเกตว่าจะมี ลูกศรนะครับบนทางขวานะครับ ให้เราคลิกแล้วก็หมุนนะครับ ให้ได้ องศาภาพที่เราต้องการนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่คือเทคนิควิธีการหมุนภาพนะครับ เห็นไหมฮะ หรือถ้าเราต้องการหมุนนะครับ ให้อยู่แนวเดิมเราก็สามารถปรับได้นะครับ โดยวิธีการคลิกเมาส์ค้างนะครับ สมมติเราต้องการหมุนไปที่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็ กดสไลด์โชว์ นะฮะ เราก็จะได้ ภาพที่ ผ่านการปรับแล้วก็หมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิควิธีการปรับแล้วก็หมุนภาพนะครับ